สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้จะพามาชมของสะสม Kimetsu no Yaiba แอนิเมะที่นิยมอยู่ในตอนนี้ มาดูเสื้อเป็นของลายเด็กสีดำ
ชิบะ
ค่ะ kimetsu no yaiba
T シャツから見せるの。
อืม そうそうそう T-shirt นี่ก็เป็นเสื้อของเด็กค่ะ จริงๆ ร้อยห้าสิบ ผู้หญิงตัวเล็กก็ใส่ได้เนาะ ค่ะ และอันนี้ของลายเสื้อผู้ชายลายเสื้อผู้ใหญ่ อันนี้เป็นลายอะไรคะลูก
ゼイツ。
เดี๋ยวเราจะให้แฟนพันธุ์แท้เขาแนะนำดีกว่านะคะ
富岡義勇姫島さんです。次。
อันนี้เป็นลายของผู้ใหญ่ อืม ลายของผู้ใหญ่จะเป็นขาวดำก็เป็นลายของผู้ใหญ่เหมือนกันอันนี้ด้านหน้านะคะ
ママだよ。
ด้านหน้า อันนี้ อันนี้เป็นด้านหลังของเขา สวยเหมือนกันนะคะตัวเนี้ย เหมือนเป็นลายผ้าดีไซน์ของเขาแบบนี้นะคะ
炭治郎禰豆子
อันนี้เป็นดีไซน์ของ
姫島さんみ。
ของผู้ใหญ่หรือเปล่า อืม เป็นดีไซน์ของผู้ใหญ่ ผ้าขนหนูพาดคอจะเป็นลายนี้นะคะ เรายังไม่ได้แกะให้ดู มันจะเป็นลายนี้ค่ะ ผ้าเช็ดตัวจะเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของแถมซื้อเสื้อ ทีเชิ้ตมาจากยูนิโกนะคะ แล้วก็อันนี้คือของแถม มีสองลาย อันนี้
後ろ
อันนี้เป็น ช้อปปิ้งแบ็กนะคะ ของยูนิโกค่ะ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกแล้ว ช้อปปิ้งแบ็กก็เลยแบบเป็นที่นิยมมากตอนนี้ เป็นโน้ตบุ๊กยังไม่ได้แกะเหมือนกัน ให้ดูหน่อยลูก อันนี้ก็เป็นของแถมซื้อชาหรือเปล่าคะเขาแถมมิสโกะอุ้ยน่ารักมากเลยข้างหลังน่ารักมากเลย ของสะสมชิ้นต่อไปเป็นขนมนะคะ
早く喋って。
อ่ะ อันนี้เป็นขนมซึ่งมีการ์ดอยู่ข้างใน มีสองซอง เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่ามันมีการ์ดอะไรบ้าง มาลูกแกะ เดี๋ยวมาม่าแกะ
こっち何ですか？
อืม
これ
เอาละ
これ。
ไหน แล้วอันนี้
あの
อันนี้ ขนม
しめじま炭治郎、
ขนมเป็น เป็นหมากฝรั่ง
しめじま炭治郎ガム。
อะไรนะคะ
キムズジムザン炭治郎。
อืม เดี๋ยวเราจะมาเรียงให้เขาดู อะไร อะไร ดูหน่อยสิ
はじめからのやつ。
ดีใจมาก อ่า
はじめからのやつ。
ได้แล้วนะ นี่นะ
キムズジムザン炭治郎、禰豆子、善逸、
อ่า
伊之助か。
อ่า ไหนไหนขอให้ดู ขอให้ดูใกล้ๆหน่อย ก็อันนี้การ์ดที่เราแกะมา แล้วมันก็มีการ์ดที่น้องเขาแกะไว้แล้ว อันนี้ อันนี้มันก็เป็นการ์ดของขนมอีกอันหนึ่งนะคะ ขนมอันนี้ แต่เมื่อกี้ที่เป็นการ์ดกระดาษ เป็นการ์ดกระดาษจะเป็นขนมอันนี้ อันนี้จะเป็น การ์ดอีกอันหนึ่ง อืม ค่ะ เหมือนเราเล่นกันตอนเด็กๆเลยอ่ะ การ์ดแบบเนี้ย อืม ก็จะมีพวกซ้ำๆกัน นะคะ ของสะสม เราจะมาแกะ การ์ดตัวนี้ให้ดูดีกว่า
はじめからの。
อืม อันนี้จะเป็นตอนแรกๆเลยนะคะ ที่เนซุโกะเขาเป็น อ่า โอนินะคะ ขนม ของอันนี้พุโช เป็นเหมือนซูกัสบ้านเราอะค่ะ อันนี้ แล้วมันก็จะแถม อะไรมาให้ลองแกะดู
イグロさん、
อืม ไหนขอดูหน่อย
みつりちゃんか？
ที่ว่า ค่ะ อันนี้เป็นตุ๊กตา อันนี้จะจะคีบของ อ่า ยู เอฟ โอ Catcher ได้นะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะลูก โอนาไม
伊之助。
อืม อิโนสุเกะคุงนะคะ ส่วนอันนี้
みつりちゃん。
อืม
みつりか、イオンで買ったか。
อืม イオンで買ったか อีออน <laughs> ขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ นี่ซื้อมาจากอีออนค่ะ อ่า ชื่ออะไรนะลูก อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
みつりちゃんか。
มิซึริจัง มิซึริจังค่ะ
これもみつりちゃん。
ใช่
みつりちゃん、いなげや買ったか。
ค่ะ อืม
かなおちゃん、
อืม
アマゾンで買ったか。アマゾン。ねずこ電池、
ไหนไหนขอดูเนส
ねずこ電池。
เออเหมือนเหมือน เป็นตัวครอบที่ชาร์จแบตนะคะ ดูใกล้ๆ ตัวครอบที่ชาร์จแบต น่ารักมากเลยเป็นเนสโกะ สายตัวครอบสายชาร์จแบตนะคะเนสโกะน่ารักมากเลย ตัวนี้ บอกชื่อหน่อย โอนาไม
かなおちゃん、
อืมคานาโอจัง
しんへんな、ねずこ、むちろさん。
ค่ะ อันนี้เราได้มาจากก็จะก็จะเป็นตู้หยอด ถ้าบ้านเราเขาเรียกอะไรกาชาปองเหรอ อืม เป็นตู้หยอด แล้วก็มีไข่ออกมานะคะ ค่ะ และอันนี้ก็ญี่ปุ่นเขาเรียกกาชากาชานะคะ เรามาแกะดูนะคะว่าข้างในมันเป็นอะไร เป็นอะไรคะลูก เป็นอะไรคะ เป็นพวงกุญแจค่ะ
かなおちゃん炭治郎か。
คานาจังกับทันจิโร่ค่ะ แล้วอันนี้ก็
たまず、ねずこ善逸、ねずこ善逸か。
คือไออันนี้คือเหมือนกันนะคะ เราจะไม่แกะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นเข็มกลัด เวลาแกะเขาก็จะมีบอกนะคะว่ามีรูปอะไรเป็นรูปอะไรบ้าง แต่เรา เราแค่ได้มาสองอันเฉยๆ โอเค อันนี้คือใครคะลูก ชื่ออะไรคะ อนามัยวะ
シン、キラキラシマ。
อันนี้น่ารักมาก
善逸様、
เหมือนว่านอนอยู่คลุมผ้าห่มอยู่
善逸寝せる
ค่ะ
包帯巻いてるか。
อันนี้ก็น่ารัก ค่ะ
無一郎さん。
กว่าเมื่อกี้ นั่นอันนี้จะเป็นในรูปแบบแบบของนอน แล้วอันเมื่อกี้ก็ที่เราให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้ ก็น่ารักอีกอย่างหนึ่ง ที่เรานำเสนอคือตัวนี้ทันจิโร่เขาจะเป็นโมเดล น่าจะสูงได้สักยี่สิบหรือยี่สิบห้าเซนนะคะ อืม สวยมากเลย ตั้งเป็นโมเดล
はい。
เดี๋ยวเราจะมาแกะคานาโอจังนะคะ เป็นโมเดลของทันจิโร่เมื่อกี้เลยค่ะ ไซส์เดียวกัน อ่ะ ค่ะ เราจะแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง แกะมาแล้ว แกะมาแล้ว
มาแล้วว้าว
เป็นยังไงคะลูก
かなちゃん。
อืม
いいか、
ใช่
顔か。
อ่า
あ、似てないね、顔。顔似てないね、あれと。
<laughs> ส่วนนี้มุสกาชิ
これ見、
เป็นสาย น้องเขาบอกไม่ยังไม่ต่อให้เก็บไว้ก่อน
今日は見せるだけです。
ถ้า น่าเสียดายนะ แม่นึกว่าจะต่อ ถ้าต่อแล้วก็เหมือนทันจิโร่อะค่ะ ทันจิโร่เท่มากเนาะ หน้าตาน่ารักเนาะ เท่จังเลย แต่เราอยากได้เนสโกะ
もし。
เนสโกะหายากมาก ไม่ว่าอินเทอร์เน็ตหรืออะไรใดๆก็ตามหายากมาก แต่เราจะมี
高いか、
เอ่อ ทาก้าเอ่อ
高いか。
น้องบอกว่าทาก้าคือแพงนะคะ ก็จะมีก็มี ยู โฟ Catcher อะค่ะ ที่ไปคีบเอาอะ มันก็จะมี แต่ว่าคีบยากมาก ไม่ได้ ตัวนี้ก็ได้มาจาก ยู โฟ Catcher นะคะ น่ารักมากเลย